ต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ ตอนนี้ก็ มาทำความสะอาด เก็บมูลให้กับพ่อพลายหนุ่มเสกค่ะ ก็มาเก็บทุกวันนะคะ
โอ้ตัวนี้นักไงวะพี่
เอ๊ะเอ็น เฮ้ยมามาเบนมา
คอนเลนก็กำลังจะกวาดมูลให้กับพ่อพลายค่ะ
มา
ตอนนี้พ่อพลายก็ตกมันอยู่นะคะ
เห็นควันเล็กไปครับหมุนตามเลย เออได้เออ เออ เพื่อนคนที่ไล่ คนที่ไล่ในกันในห้องที่
ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันหลายหลายคนค่ะหลายท่าน เพราะว่าพ่อพลายตกมันอยู่
นะปั๊มเข้าก่อนดิ
ปั๊มเข้าก่อนปั๊ม
วางไว้
ล้างล้าง
ของพ่อเข้าไปได้เหมือนกันนี่ ออกมาเลยแล้ว
เย็น เย็น
ก็ให้ควานเลนกวาดมูลออกมาให้นะคะ เพราะว่าควานเลนก็กวาดทุกวัน มีอาหารให้ พ่อเสกกินด้วยค่ะ ก็ต้องมีอาหารให้ทุกวันค่ะ เพื่อจะให้ พ่อเสกหันหลังให้กวาดมูลได้
แล้วมันขึ้นไปทำไม
ให้ตรงมาเดี๋ยววะ
เอามันลงเหรอ ทำไมมันจะไปหาพลาสติก มันจะไปยุ่งเขา เอาไว้นั่นเลย
ความเป็นของเราเก่งลงเนี่ยก็ถูก เอ็นมวยมวยนะ เนี่ย เล่นข้อควายง่ายได้กับบื้นกินเล่นเออข้อควายง่ายเนี่ยของพี่ เบนมวยมา
ตี
ถอยไปที่ถอยมาเลยมาเบนมา
ควานเล็กก็
โอ้เปลี่ยนไปแล้ว
ไปยืน ให้กำลังใจอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
มานี่เพชรมา
แต่ที่ใส่เกียร์คือโล
หาเป็นดาบ
แล้วควานเล็กครับ แต่แต่ตัวเท่ครับเบนมามามา มา
ตัวอะไรเป็นตัวที่ ให้
เบนมา
ท่านผู้ใหญ่เมานะคะ ก็จะเรียกพ่อเสกค่ะให้หันมาทางนี้มากินอาหาร เพื่อจะให้กวาด
ไม่แก่ลงจมูก
มูลฝั่งนู้นได้ค่ะ น้องหมาก็
เพชรมานี่เพชรเพชร
มาทุกวันเลยค่ะ
เพชร อย่าไปอยู่ใกล้แท็กซี่มันกัดเอาอีก หน้าหน้าหน้า ไม่นี่
ได้ครับเพื่อใจตรงเลย
จะไปขังในห้องแอร์ พี่ว่าไปขังมันในห้องแอร์นี่ใช่ไหม
มวยกันเราประจำเลย
จับไม่ดูล้อ
ให้เขา เก็บมูลให้นะพ่อเสกไม่ต้องห่วงไว้นะ จะได้มีที่กินที่นอนที่สะอาด
เปลี่ยนรอดูเขายอยจวนที่ดื้อ อ่า
โอ้หันมาแล้วค่ะ ก็
เดินมากันมา
จะมีระแวงบ้างค่ะ เพราะว่าตอนนี้พ่อพลายตกมันอยู่
มากันมาเดินม้อย เอ๊ะ
เป็น ธรรมชาติของช้างตกมันนะคะ
มามา เดินมากันมามา
เวลาเขาไม่ให้กวาดเราก็ไม่กวาดค่ะ
เดินมา
ก็ต้องเข้าใจเขาค่ะ
มามา
ตอนนี้พ่อพลาย ก็มีอาการระแวง
จมตลอดเลยจุ้ยเลย
มากันมามา เย้เร็วได้เนาะ
ควานไม้กับควานเลนค่ะ จะเป็นผู้กวาด มูลให้กับพ่อพลาย
รอดูอยู่วังโดนรอ
อืมนี่ควานเล็กค่ะ มายืนเท่ๆค่ะ ให้กำลังใจ <laughs> มายืนคุ้มค่ะ
งานครับคุมงาน
มายืนดูงานค่ะ มาตรวจงานค่ะ
จะมีอะไรกับเขาครับเข้าไม่ได้ครับ ผู้จัดการแล้วเพิ่มเอ่อ
ถ้าเป็นเหยื่อก็คือปลาหมึก
เพิ่ม เพิ่มตำแหน่ง
ปลาหมึกหรือว่าปลา
เพิ่มตำแหน่งแล้วครับ
คลาดก็ต้องใช้ยาวๆนะคะ คลาด
ทำส้มซ้ำๆก็แล้วไอ้ปกติสำเร็จตอนมานา
อืมก็การอะบอกถึง
น่า รวยเรากับจ่ากันเนี่ยเราจ่ากูไงเนี่ยเราเบื่อเราละว่าไหม
ก็การอะบอกถึง
ใจเย็นๆนะพ่อเสก
เอ๊ะ
ดูค่ะ ขุด หลุมจนเป็นบ่อแล้วค่ะ
สามหลุมแล้วครับ สะส่วนตัวขุดสระส่วนตัวแล้วสามโบแล้ว
แผนกให้อาหารก็จะอยู่อีกฝั่งนู้นค่ะ
พอแล้ว
ตัว
กินค่ะ แต่ก็ตาก็มองมาฝั่งนี้
ตำลึงโม ตำลึงโม
แต่ก็ให้กวาดนะคะ
อ่ะ
กวาดเลยควาดเล่น
ไหน
กวาดออกมาอีกนะ ตรงที่แฉะๆ ก็ต้อง ทำความสะอาดให้พ่อเสกทุกวันนะคะ จะได้มีที่กินที่นอนที่สะอาด
เดี๋ยวพี่นะ ตามเออตี บุญ หวานเยี่ยม ตอนตอนมุมตู้สิบุญ เก็บเบอร์อ่ะก้อยอะไรจะพูดอะไร
มองยิงที่ลุงให้จอดอยู่ คุณพวก
จะแบ่ง
ตัวเราเท่าไหร่วะ
หน้าที่กันค่ะ ให้ควานเลนกวาดฝั่งหนึ่ง
ไปล่างสู้กับบึ้นมือนะพ่อสู้ย่องกับบึ้นไปล่าง
ควานไม้ก็กวาดอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
ถอยก่อนถอยก่อน
นะอี
ถอยก่อนถอยก่อน
นะ เออแน่นอน
ถอยก่อน
ไอ้ทำตัวนะพ่อตอนถึงถูกคนตั้งแล้วก็ไปจะล่างสู้พ่อแน่
อืมถอยจากนี้อะไรคือ จะได้ เข้าทำความสะอาดได้ง่าย นั้นมันรกตรงนั้น
ไปรับเรียนเลยคนนี้
วันนี้พ่อเสกกินอาหารดีค่ะ แผนกอาหารค่ะ
Chà oa luôn xuống ngay xuống ngay toàn luôn đây.
เป่าโล เป่า
ถอยก่อน
แง่
ถอยก่อนถอยก่อน
เดิน
เด็กเอ้ยแน่แน่มันแก้วแน่
ถอยก่อนถอยก่อน
ให้เขากวาดให้พ่อเสกเห็นไหมนี่จะได้
ถอยถอย
มีที่กิน
ถอยก่อน
ที่สะอาดจะได้ไม่เปื้อนอึ
มาเด้อมาเด้อมานี่มานี่นี่
เราตู้ได้หัวจี
มาเด้อมาเด้อ
ควันไม้จะไปกวาดไปกวาดฝั่งนู้นค่ะ
เด้อมาเด้อ
ฝั่ง ตรงข้ามกันกับควานเลน
ขึ้นเป็นไงเออ เออ
ต้มไม่ต้องไปหน่อยเลย
ปลาไม่เลยปัง
อืม
จะต้องไปหน่อยเรื่อง
ตามยกนั่นเลย อะไร
ไม่เลยปังกันหมดอยู่เลย
อะไรครับปลาเล็กอยู่ตรงนี้เรามาเทเล่นก็ได้งานนี้ครับกลับไป
ใส่ลงไป
อืม
เอ
เย้
นะ
ยังไงเป็น
ไปแล้วเรือ
อย่า
ตะกร้า
ก็ตั้งคือ
แรงควันไม้ตัดตัดหญ้าค่ะ
เรือไปละเรือละละละเรือก็ก็ตั้งลง
เด็กแน่
ไอ้ศิลปะ
ก็
เดี๋ยวโอน
ตกแรงขึ้นทุกวันนะคะ ดินเปียกหมดเลยค่ะที่ยืน
มันนี่เหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
ควันเล็กค่ะ
ระวังเด้อไอ้จ่าไอ้จ่าไปเพื่อเอาอ่ะ
อ่ะอ่ะ
เด็กเอ้ยแน่
เด
เออิไอ้จ่าไป
น
เชียร์โรเชียร์โร
เพื่อเอา เสียโดนแล้วค่ะ
ทั้งกินทั้ง
เด็กแน่เด็กแน่แน่แน่
เออเออ
หันไปมองควันไม้
เออ
ระวังระวังดินดินยา
ที่กวาดอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
เด็กเอ้ยแน่แน่
ดินยา มันเที่ยวอะไร
อ่ะ
ใจเย็นๆพ่อเสก
เดินมวย
เดี๋ยวทำท่าครอบด้วยทิ้งไว้ให้เลยจู
มวยแล้ว
ไม่ได้
เออจู
แค่ลองนิด
เฮ้ยทำท่าท่าถูกขึ้น
khi đấy khla thì cái cua khi tờ mình khla ơ toàn thì chưa thì ai thì nói khi
เออดีแล้ว
khi khi ê đông ta non
เฮียบีจะแล้วเฮียบีจะแล้ว
ทำครอบไป
เอ๊ะเฮ้ย
โจเบอร์ให้นะ
เยอะเยอะเยอะ
เออเยอะไหมมันก็ เออ
หันกล้วยเดลไอไอ้บาหานใจจูใจกี่เออ พวงมวย
นี่กวาดทุกมุมเลยค่ะวันนี้โอ้พ่อเสก ให้กวาดได้ทุกมุมค่ะวันนี้
เออ
อืม
ฝั่งหน้าก็จะมีนะคะควันเล็กค่ะ ก็จะ ล่อค่ะค่อยๆกวาดดินค่ะ
คือป้านอยู่ต่อไปจะหมดได้เทป้านแบบเดียวขึ้นนั่น เพื่อลานเดียวปุ๊บ
ไหนลางพวงตู้
เออเออ
นายที่แน่นายเออเน่จะได้ยินไหม
เออ เออเก็บเก็บเออเออ
เดินมวย
เอ๊ะแน่แน่เอ๊ะแน่
ป้าเดี๋ยวคนกีป้าไม่ได้ป้า
ผมไปยิงร้อยนี่คอเลยก็แล้ว
นี่ดูเพื่อความรู้นะคะ การทำความสะอาด เก็บอึเก็บมูลให้กับช้างที่ตกมัน ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายเขาใดๆทั้งสิ้นนะคะ
กันกันแรกจูหัวกับปากจันห้าไปจู
แผนกอาหารโยนค่ะ ให้พ่อเสกกินจะได้อารมณ์ดี
ตัวรู้ตัวชัด
เออ
แต่ไปไหมโชว์กับชนะพุทธองค์โชว์ ตัวแทนคนเนาะ
โชว์แล้ว
มาไปปีนี้มาตามครับง่ายที่ห้องแค่โชว์พ่อคนนั้นโชว์ที่ป้าไหม
เสร็จแล้วค่ะ การ เก็บมูลให้กับพ่อพลายวันนี้
นอกห้องแค่
ครับ
ไอ้ที่แค่บอกนอกมันแล้ว
ที่เหลือก็จะเก็บ
เก็บอื้อไปทิ้ง
ขยะเก็บ
ใส่หญ้านี่ครับ
มูลไปทิ้งค่ะ
นี่คนเก็บอื้อครับไปทิ้งถังขยะนี่ครับเนี่ย ไปทิ้ง
ไอ้กีเตอร์กับไอ้เกียร์มันนอกกับปาจีกับจ้าไอ้เกียร์มันนอก
ป่าหญ้า
โอ้กีเตอร์กับพื้นเนี่ย
ค่ะตอนนี้พ่อเสก
บาบงกี
ตกมันหนักเลยนะคะวันนี้
เปียกหมดเลยครับแฉะหมดเลย
คุณปู่ นี่เดือนกว่าแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มเริ่มตก วันที่ยี่สิบแปดเมษายน
เพราะพ่อเสก
ตอนนี้วันนี้วันที่ยี่สิบยังไม่ถึงเดือน
ค่ะพ่อเสกตกมันนานค่ะถ้าเราไม่เก็บ
ทุกปีก็ ปีที่แล้วสามเดือนกับหนึ่งอาทิตย์ ปีนี้ ยังไม่มั่นใจว่าจะนานไหม
ค่ะถ้าเรา
ก็คิดว่าน่าจะนานอยู่นะครับเพราะว่าเขาอ้วนมากปีนี้อ้วนกว่าทุกปี
ค่ะ พ่อเสกอ้วนมากค่ะถ้าเราไม่เก็บก็จะเยอะค่ะ
ครับก็เวลากินอยู่ก็จะ
ต้องเก็บให้
เหมือนว่า มันไม่ไม่ค่อยสะอาดเนาะมันสกปรก
ค่ะ
ก็เลยอยากจะเก็บให้เขาบ้าง เมื่อก่อนก็เก็บประจำนะครับไม่ได้เก็บมาสองปีสามปีคืนหลังมาไม่ค่อยได้เก็บ เพราะว่าอยู่คนเดียวก็เลยไม่ได้เก็บ
ค่ะ ช่วงตกมันนี้พ่อเสกจะอยู่ที่บ้านค่ะ
ทีนี้มาอยู่เป็นทีมงานมาอยู่เยอะ
ก็ไม่มีคนช่วยค่ะ
เมื่อก่อนก็จะอยู่ที่บ้านประจำ ก็เลยไม่ได้เก็บ
เราจะคุยรอปั๊มคุยเลย
ไม่ได้เก็บมาสามปีสี่ปีกับปีที่แล้ว
เอาลองเลยมันจะรั่ว
ปีนี้ก็เลย
ถ้าจะเจ๊ฮับเลย
<laughs>
ตามไปก่อนครับ
โอเค
เอาสิ
อ๋อ
อืม
ปิดคลิปไหมแม่
วันนี้
เรียบร้อยแล้วทีนี้ไม่ไม่ไม่สั่งเพิ่มแล้วเอาแค่ไหนก็ได้แค่นั้นแหละ
ตอนเล็กก็
ให้คุณโมปิดคลิป
เอา
หาเฉพาะตัวที่มี
เลย คุณโมปิดคลิป
<laughs>
หรือจะว่า
นายแอมเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
แอมก่อน
การทำความสะอาด
นายแอมเนี่ย
ที่อยู่ให้กับพ่อพลาย
อยู่ข้างในว่า
กินหน่อยสิ อันมืดดิ
ก็วันนี้ก็โอเคแล้วครับผมเก็บอึทำความสะอาดของพ่อพลายหนุ่มเสกกันนะครับผม
วิธีของพ่อพลายเนาะ
ครับผม คุณโมไม่แล้ว
เกสร
ปิดคลิปกับคุณพ่อแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ทีรับชมกันพอสมควรนะครับผม
ยังไงก็เก็บ เต็มเต็มเลย
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม
ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อคลิปต่างๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ย เนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้เก่งเลย
ขอบคุณ
ฟัง
เก่งมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยอดสุดยอด
มาเลย